โอเค สวัสดีทุกคนครับผม ตอนนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกม Marvel Rivals นะครับ ตัวละครที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็จะเป็นตัวของ Black Panther นะครับ หรือว่าเสือดำอ่ะ Wakanda Forever โอเค มาดูที่การโจมตีปกตินะครับ จะเป็นการข่วนเนาะ ใช้กรงเล็บไวเบเนียมในการข่วนนะครับ เป็นการตีระยะใกล้เนาะ ข่วนเรื่อยๆเลย เดี๋ยว skill ต่อมานะครับ จะเป็นตัวของ passive นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่จากล่างขึ้นบนเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้ความสามารถของ mark เนาะ โอเค passive ก็คือเมื่อเราเลือดต่ำนะครับ จะทำให้ damage เราแรงขึ้นเนาะ มันจะขึ้นลูกศรขอบจอนะครับ แปลว่าตัวของเราเลือดต่ำแล้ว damage ก็จะแรงขึ้นเนาะ ต่อมานะครับ Spear Toss นะครับ จะเป็นการปาหอก vibranium ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ตัวที่โดนแล้วก็ตัวรอบจะติด mark ก็นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการใช้ skill spacebar นะครับ การกด hold spacebar ค้างครับ จะเป็นการไต่กำแพงนะ และหลังจากไต่กำแพงเราสามารถกด spacebar เพื่อ double jump ได้เนาะ โอเค ต่อมาเป็น skill E นะครับ เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ตัวที่โดนก็จะติด mark บนหัวด้วยครับ สังเกตสัญลักษณ์บนหลอดเลือดของศัตรูนะ โอเค ต่อมาจะเป็น skill Shift นะครับ skill Shift ก็คือพุ่งใส่ศัตรูนะครับ อันนี้คือเราได้ใช้บ่อยแล้วก็แรงมากครับทำให้เรามี mobility ที่รวดเร็วแล้วก็ไวขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวที่มี mark นะครับ หลังจากที่เรากด skill Shift ไปทำให้ skill Shift ของเรานี่รีเนาะ เพื่อสังเกตที่ตัวลูกศรที่ผมชี้ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ skill Shift ตัวนี้นะ อ่ะหลังจากที่เราปาหอกไปฮึบกด Shift ไปปุ๊บ เห็นไหม skill Shift จะรีตัวที่ติด mark ก็จะทำให้ skill Shift รีเนาะแล้วก็เราก็จะได้ตัวของโบนัส health นะครับ หรือว่าตัวของโบนัสเลือดนะครับ เป็นหลอดสีฟ้าขึ้นมาเนาะ ตัวละ 40 หน่วยนะครับ สังเกตได้ที่ตัวหลอดเลือดของเราเนาะ ถ้า 3 ตัวมันก็ 4 3 12 เนาะ เป็น 120 เนาะ โอเค ต่อมาเป็น skill Q นะครับ เป็น ultimate เนาะ ขณะที่เราใช้คือเราจะไม่มีตัวของหลอดเลือดพิเศษเพิ่มขึ้นมาเนาะ เราต้องระวังในการที่ขณะที่เราใช้ระวังตายด้วยนะครับ เพราะว่าตัวอื่นตีมาแล้วก็เป็นเลือดปกติของเรานะ แต่หลังจากที่เราใช้นะครับ ใช้ ultimate จะทำให้ตัวละครศัตรูที่โดนนะครับ ติด mark บนหัวนะครับ แล้วเราใช้ skill Shift ใส่อย่างเงี้ย จะทำให้ตัวของ skill Shift เรารีได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ Team Up Ability นะครับ จะใช้กับตัวของ Magik นะครับ จะเป็น Wakanda Master นะครับ คือหลังจากที่เราเข้าไปตีศัตรูแล้วคราวนี้เลือดเราลดเนี่ยเราสามารถกดตัวของ skill C เพื่อวนกลับมาที่จุดจุดเดิมนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ตัวของโบนัสเลือดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับสังเกตที่หลอดไฟฟ้าเนาะ เป็น 138 นะครับ warp กลับมาจะเป็น 210 219 เนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ต่อไปจะไปเล่นตัวของ Black Panther กันเลยครับผม ไปรับชมกันในเกมกันเลยครับผม โอเค
No true king makes decisions only for himself.
อันนี้เป็นด่าน อะไรวะ ด่านยึดจุด
30 seconds before you attack. Get ready.
ใช่ ด่านของเราด้วยครับโอ้โหเคารพก่อนนะ
I fear a sword may not be enough in the conflict to come.
The blade of my Odachi is forged of pure psychic energy.
If you wish, I could take you to our armory and get you one made of vibranium instead.
Your fancy metal may be strong, but I assure you, my
แปร
The battle starts in 5,
เตรียมตัว
4,
มีแท้ง1ฮิว 2 damage 3โอเค
3, 2, 1.
ถือว่าเป็นคอมที่ดี
Don't forget, securing the mission area is your top priority.
ต้องยึดจุดก่อนนี่หว่า
Sometimes empathy is a heavy burden to bear.
มันถึงจะลดออก
The enemy approaches.
You made me angry!
My aim is
โอ้ shit
My strength is renewed.
so many อะไรอะ โดนอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แตก เอาอยากได้เหรอ อยากได้ก็จะเกาหลังให้ยังไง ยังไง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 
And Wakanda's king falls.
เกาหัวเลยฮะจังหวะนี้
Wakanda's
I am healed.
My soul shall not rest yet.
เกาหัวเกาหัวไป เฮ้ยยังไม่ได้เหรอ
A mystic totem. How curious.
The enemy has arrived.
หายแล้วตายหมดครับ
The totem has been shattered.
เกิดการตายหมดเกิดขึ้นแอบในพุ่มแป๊บ
You made me
ฮิวกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคฮิวอยู่นี่2ตัวได้ครับ
My strength is renewed.
Just embrace the light. Come on, time! Friends, gather around!
อุ้ยโดนจับ ยังไงยังไงเกาหัวเกาหัวเกาเกาเกา
That's three!
เลิศ เกาแบบเลิศเลิศ เราต้องไป จ่อหน้าบ้านมันครับ
Help get that vehicle to its destination.
เกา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  ไปไหนโอ้ไม่ตายฮะ
I'm injured.
ไปเอามาดิ
I need the herb.
Don't worry about the unk anymore.
Ah, yes. Much better.
Oh, these ancient powers. They speak to me.
We must make haste to the Hall of Worship.
เฮ้ยฮิวอย่าเพิ่ง เสียเลือดเยอะใจเย็น ผมมีอัลติเมทนะ
I am wounded.
A mystic totem. How curious.
Everybody.
ไปก่อนละ
Khonshu in pieces.
At least you are truly free now.
โอ้หมด
When Wakanda calls, I answer.
ไปไหนกูรู้ไงว่ามึงจะฝั่งนี้
Tremble before fire!
โอ้โหไม่โดน มันใช้ยากนะอันตีตอนแบบว่า
Tremble before fast!
ไม่โดนนะ โดนไอ้นี่เล่นงานก่อนฮะ
Chances to shine.
A mystical artifact.
แต่ว่าอันตีเราแรงนะโดนเป็นหมู่ด้วย ใครมันบินขึ้นแอบก่อนเพื่อน ใจเย็นใจร่มๆ ลงมาแล้วโอ
When Wakanda calls, I answer.
เค พร้อมยัง โอ้โหมันหิว
My strength is renewed.
มันหิวมันหิวมันจะตายแล้วมูไนอ่ะมันเปิดอันตีไอ้นั่นมันเปิดอันตีก่อน ไปไหนไปไหน ไปไหนไอ้หนู
Behold the god of
Behold the Dark Thunder
Do not dare betray us again in our time of need, sister of
อะไร ใครให้หนี ไม่ให้ ยังไง
To be helped. Chin up. Vehicle reached the checkpoint.
เหลือแต่ตัวบาง ห้าวเกินฮะ แต่มันจะตายหลายตัวนะ โหเบนทิสนี่ skill มันขี้โกงจริง
I have returned from Djalia.
ครับ skill sleep มันเนี่ย โกงมากครับถ้ากดโดนนะ
That's a WMD if I've ever seen one, Castle.
ใครมันยิงอะไรรัวๆทุกคน
I need assistance.
ไอ้นี่อีกแล้ว Punisher อีกแล้ว
Ah, yes, much better.
หิวหน่อย โอ้โห
I'm good to go. I didn't forget about
That's it! Don't let anything stand in your way.
ต้องมีคนล่วงฮะ เรียบร้อย support
Our enemy shall not elude us.
Get ready. Here come the bad guys.
The Punisher's turret must be dealt with.
เฮ้ยมันกดอีก แล้ว ผมติดอะไร
My strength is renewed. I have spotted a foe. My aim is true.
เกาเกาเกา
Judge,
เกาเกา
jury, X, tremble before fast!
ไม่ให้กดครับมันตีมาตีสวนไม่โกง เกา ไปไหนแล้ว
Who will help?
เกาหลังเกาเกาโอ้โห คันเหลือเกินต้องเกา
Another epic victory!
โอเค
Big
โอ้โหผมปลดล็อก King of King at Black Panther โอเคผมรู้สึกว่ามันสั้นไปเดี๋ยวเราไปต่ออีกสักตาแล้วกันนะทุกคน ไป
Enemies beware.
โอเคมาเกมที่2 <coughs> อะไรติดคอวะ
30 seconds before you attack. Get ready. Love your sword, but don't melt my ice.
It's not actual fire, it's soul fire.
เมื่อ กี้ทำไมมีโลกิมาบินอยู่หน้าวะทุกคน
<laughs> That's too awesome.
You cannot save Yggdrasil, nor can you save yourselves.
เนี่ย ผมนึกว่ามันมีตัวแค่ตัวที่แบบว่า ทอหรือว่าเฮล่าอย่างเงี้ย
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
ตัวอื่นก็มี เหรอ ไป let's go
We are in the front.
ใจเย็นครับ
Vehicle to its
หลบไปก่อน
Much better.
เพื่อนตั้งแพงไปก่อน รอครับเดินตามรถ ยังไม่ได้ฮะ
Onward, my friends. Yggdrasil awaits.
ใครโดนหรือเปล่าข้างหลังไม่มีฮะ ไปไหน
Justice is
ไอ้แมงมุมเขาไม่ได้ให้เขาไม่ให้เดินไม่รู้แหละ
My aim is
Keep going!
อุ้ยมันเกือบได้หมดแล้ว เมื่อกี้ผมโดนอะไรปะ โอ้มันหันสะบัดมาโดน
My soul shall not rest yet.
ไม่งั้นล่ะ หายหมดแล้วนะมีรู้ตัวเลือด น้อย
Almost there! Don't turn back now!
Keep an eye on this place.
Like adorable little elder gods.
เราดันรถไปมากครับอะไรอ่ะไอรอนแมนเนี่ย
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
พันนิเชอร์อีกแล้ว คนชอบเล่นกันเหรอพันนิเชอร์เนี่ย
Hostiles coming in fast!
Namor's plane was cursed from the start.
ไปละ ใครจะอยู่ก็อยู่ฮะ
Rip this place to shreds. Squids? And I thought
เก็บเลือดก่อนครับ
Tastes like the heart-shaped herb.
Next time, Nemo,
อะไร มันคนละรุ่นหรือเปล่า
This location seems dangerous. I'm still warming up.
ไปไหนละ
Just another soul.
เรียบร้อย ขอลัดหนึ่งที
We won't stop until the tapping is stopped. You're halfway there. Keep going!
This location seems dangerous.
เหมือนมี คนมาซ้าย
Heavy weapons. I'm in luck.
Your nation has some strange subjects, Namor.
ยังไม่รู้ตัวฮะ ยังยิงเพลินอยู่
Powerful healing.
เหลือจะเชื่อ
It's the grand finale!
My aim is true.
เอาเพื่อนเปิดติ
Almost there! Don't turn back now!
แต่มันอยู่ข้างในอะเพื่อน เราจะเข้าไปจริงๆเหรอ เปิดผิดเวลานะเนี่ย
Keep up the momentum!
วาร์ปกลับมาครับที่เดิม โคตรเท่
Unexpected path.
I suck!
I'm injured. I need the herb. I require healing.
ฮิวหน่อยได้ไหมครับ
I'm injured.
โอ้โห กูจะตายเกิดไม่ฮิว
I need the I'm injured. I need the herb. I require healing. My strength is renewed.
Judge, jury, executioner!
Executioner โหแรงว่ะ ผมนึกว่ามันจะไม่แรง Executioner เนี่ย โอ้เวอร์มาก
My soul shall not rest yet.
Pushing ahead.
หมดตี้ฮะ
A nice deep breath.
ลึก ไปหรือเปล่าเพื่อน
Is very.
ไม่โดน โอ้โห ไม่โดน
Again,
ไม่โดนเนมอ
my ancestors are watching.
ไม่โดนหน้าหม้อเฉย มันอีกแล้ว มัน ตั้งป้อมไปแล้วทุก
Our enemy shall not elude
คน
Don't let anything stand in your way.
us.
It's the grand finale.
Bath, guide my spear!
โอ้โห โดนไอ้นี่มันแท็กอะ
I am ready to put on a show.
ไอ้สกาเลนวิทเนี่ย
Purple's not
Bast has favored me with another chance.
มารัวๆเลยฮะ การตายรัวๆฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับ การเล่นตัวนี้มันตายอยู่แล้วครับ อ้าว เกมจบอีกแล้ว
Another epic victory!
ว่าเป็นตัวระยะประชิดมันโอกาสตายสูงเลยครับ เท่จัด โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Black Panther นะครับ ถ้าใครชอบก็ ไปลองเล่นกันได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ